ลัคนาราศีมังกรประจำเดือนเมษายนปี 2568 ค่ะ
อวตารเครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียดนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกทุกชิ้น ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุค เข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อยู่ในจุดที่งานเรื่อยๆเอื่อยๆค่ะ การงานไม่ค่อยคืบหน้าไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะ ไปโคจรอยู่ในเรือนสหชะเป็นเรือนที่ดีได้ตำแหน่งอุดทรงพลังมากก็ตาม แต่มันเดินถอยหลังอยู่ค่ะ โดยจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะและหลังจากนั้นนะคะวันที่ 14 ถึง 30 เมษายนนะคะเขาก็เดินมนอีกค่ะทำให้ดาวการงานนะคะอยู่ในสภาพที่อ่อนแรงค่ะ ดังนั้นเรื่องการงานนะคะอยู่ในจุดที่คาดหวังไม่ค่อยได้ค่ะ ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ หรือจะต้องรอคอยค่ะ หากคุณนะคะรองานใหม่นะคะ คนที่ตกงานอยู่นะคะในช่วงจังหวะนี้อาจจะต้องพึ่งเพื่อนค่ะ เพราะดาวการงานของคุณไปโคจรอยู่ในเรือนสหชะนะคะ ที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมค่ะ แต่ก็ต้องรอนะคะ เพราะดาวการงานเดินโคจรถอยหลังแบบนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะช้ามันจะอืดกว่าคุณจะได้รับการติดต่อมานะคะ อาจจะต้องรอสักระยะเวลาหนึ่งเลยค่ะ แม้ว่าดาวการงานจะเดินถอยหลังก็ตามนะคะ แต่ว่ามันได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ และดาวการงานนี้คือดาวศุกร์นะคะจะสลับเรือนกันกับดาวพฤหัสนะคะที่โคจรอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเกษตรสลับเรือนนะคะทำให้ดาวการงานของคุณจะไปโคจรอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ดังนั้นนะคะ ดาวศุกร์ก็จะไปเจอกันกับดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ที่โคจรอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะทำให้เรื่องการงานมีความชลมุนวุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ หรือโยกย้ายแผนกตำแหน่งได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากคุณทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ จะต้องระมัดระวังในเรื่องการทำงานให้ดีนะคะ ต้องมีความรอบคอบมากขึ้น และต้องละเอียดตรวจสอบให้ดีค่ะ เพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีคือดาวเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานของคุณนะคะ เดือนหน้าเขาจะย้ายไปโคจรอยู่ในเรือนอาริแล้วนะคะทำให้เรื่องของเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนไม่เข้าข้างคุณนะคะ หรือแบบมีการโต้แย้งเถียงกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ โดยเฉพาะในเดือนมีนาเมษายนนี้นะคะ ที่คุณอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์ในเรื่องการมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็กับหัวหน้างานเจ้านายผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่า มันมีดาวพุธนะคะ แล้วก็ดาวราหูนะคะ มันไปโคจรอยู่ในเรือนสหชาค่ะ ดาวพุธแปลว่าการเจรจาการพูดนะคะ มันไปกุมกันกับราหู ซึ่งดาวคู่นี้มันเป็นดาวคู่ศัตรูต่อกันนะคะ แล้วมันไปอยู่ในเรือนเพื่อนสังคมการเจรจาด้วยแบบนี้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะมีปากเสียงทะเลาะวิวาทโต้แย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ และลามไปถึงหัวหน้างานเจ้านายผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ และประกอบกับนะคะที่ดาวพฤหัสจะสลับเรือนกันกับดาวศุกร์ที่ปริมได้บอกไปก่อนหน้านี้เนาะ และดาวพฤหัสเนี่ยจะมาโคจรอยู่ในเรือนราศีมีนพอสลับเรือนกันแล้วนะคะ เขาจะมาเจอกันกับราหูนะคะทำให้มีโอกาสที่ท่าทีของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนรักใคร่เอ็นดูคุณมากๆ ช่วยเหลือคุณนะคะ มีโอกาสที่จะลดน้อยลงได้ ถ้าหากคุณเกิดทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะคะ ไม่ได้เป็นที่ตัวคุณนะคะ และไม่ได้มีปากเสียง ไม่ได้ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่พอใจนะคะ มันอาจจะแปลได้ว่านะคะ ดาวพฤหัสที่เป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไปโคจรอยู่ในเรือนอริเนี่ยแบบนี้แปลได้ว่าคุณอาจจะต้องช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องปัญหานะคะ อุปสรรคในเรื่องการงาน แล้วคุณต้องคอยไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ถ้ามองไปในทางที่ดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นไปตามพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยังต้องระวังในเรื่องการมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงนะคะ ในเรื่องการลงทุนร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรู้จัก ไม่ว่าจะสนิทสนมมากน้อยเพียงใดนะคะ ในช่วงระยะนี้ก็ยังเป็นช่วงแดนอันตรายอยู่ค่ะ ในเรื่องของการมีการถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องการเงินผลประโยชน์นั่นเองค่ะการเงินของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ อยู่ในจุดที่ยังมีโอกาสที่ดีโดยมาจากเพื่อนสังคมนะคะ การติดต่อเจรจานะคะ ยังมีโอกาสการหาเงินที่ดีได้อยู่นะคะ เพราะดาวการเงินยังเดินโคจรเสิร์ชนั่นเองนะคะ คือดาวเสาร์เดินเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ มีโอกาสที่เงินไหลมาเทมาหมุนเงินแบบสบายอกสบายใจนะคะ แต่ด้วยความที่ดาวเสาร์ไม่ได้โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ เขาเดินเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะคะ ไม่ได้ทรงคุณมาตรฐานโดดเด่นอะไรเลย เป็นลักษณะเป็นกลางนะคะทำให้เรื่องการเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ปังมากในเดือนเมษายน หรืออาจจะปังก็ได้ แต่มีรายจ่ายที่ยังต้องควักเงินออกจากกระเป๋ามากอยู่เช่นกันนะคะทำให้เรื่องการเงินอ่ะปิมมองว่าอยู่ในจุดที่หาเงินได้เยอะแต่ก็ใช้เยอะนะ แต่ยังไงแล้วก็ยังมีโอกาสที่ดี เพราะว่าเดือนพฤษภาคมคือเดือนหน้านะคะ ดาวราหูจะย้ายเข้ามาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนราศีกุมนั่นเอง ก็จะทำให้เรื่องการเงินของคุณกลับมาฟื้นกลับมาหาเงินได้เยอะเช่นเดิมนะคะ ดังนั้นในเดือนเมษายนนะคะ ปิมก็มองว่า อยู่ในจุดที่เอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนในเรื่องการเงินค่ะความรักของคนลัคนาราศีมังกรอยู่ในจุดที่มีเสน่ห์รุนแรงค่ะจะเป็นช่วงเวลานะคะที่มีคนมาขายขนมจีบมาเตาะคุณเยอะมากค่ะเพราะเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมีดาวอังคารนะคะซึ่งมาจากเรือนลาภะและมาจากเรือนพันธุนะคะโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักหรือความรักนั่นเองนะคะพอดาวลาภะโคจรอยู่ในเรือนความรักแบบนี้นะคะจะมีโอกาสที่ทำให้คนเข้าหาคุณได้มากยิ่งขึ้นค่ะถ้าหากคุณโสดนะเดือนนี้น่าจะมีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์นะคะมาอยากสานสัมพันธ์ชวนคุณคุยได้เยอะในเดือนนี้ค่ะแต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่มีคนคุยอยู่บ้างแล้วนะคะในเดือนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดั่งอกดั่งใจมีโอกาสที่จะได้ออกเดทมากขึ้นและมีความสุขในความรักมากยิ่งขึ้นได้ค่ะแต่ระมัดระวังแค่เรื่องเดียวนะคะระวังคนที่เข้าหาคุณนะคะเขาจะไม่โสดจริงๆหรือว่าเขาก็คุยเผื่อเลือกเยอะนะคะระวังจะเจอคนเจ้าชู้ค่ะส่วนคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังเรื่องคำพูดการเจรจานะคะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆมาจากเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้นะคะหรืออาจจะมาจากเพื่อนของเขาเพื่อนของคุณนะคะที่ทำให้คุณกับคู่สามารถทะเลาะกันได้นะคะจากคำพูดของเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือมีโอกาสได้ยินข่าวมือที่3เข้ามานะคะทำให้ในเรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องอยู่ในจุดที่ยังต้องตัดสินใจนะคะต้องคิดมากต้องวิตกกังวลอยู่ค่ะหรือนะคะบางคู่บางคนนะคะอาจจะเป็นลักษณะที่กำลังคิดผิดตัดสินใจผิดนะคะดึงมือที่3เข้ามามีความสัมพันธ์ซ้ำซ้อนได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องประคองสติของตัวคุณให้ดีค่ะแต่สิ่งที่ปริมทำนายไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยไม่ใช่คนลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะจะมีมือที่3นะคะอยู่ที่ว่าดวงคุณเป็นแบบไหนนะคะและดวงคู่ของคุณเป็นแบบไหนและสถานการณ์ความรักปัจจุบันเดิมของคุณด้วยนะคะแต่ปริมก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะคะไม่มีเรื่องอะไรที่ทุกข์ใจขอให้มีความสุขในความรักค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบการทำนายดวงของปริมนะคะและต้องการรับข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะคะในแต่ละเดือนในเรื่องของการโคจรของดาวนะคะเพราะเนื่องจากว่าปฏิทินโหราศาสตร์ที่ปริมใช้เนี่ยเป็นปฏิทินนิรายนะลาฮิลีไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เขาใช้ปฏิทินสุริยญาติเนาะทีนี้การโคจรของดาวมันจะไม่เหมือนกันกับของนักโหราศาสตร์ท่านอื่นๆด้วยนะคะหากใครสนใจนะคะอยากทราบข้อมูลอัปเดตนะคะแต่ละเดือนปริมจะมีการแจ้งเตือนส่งข่าวสารนะคะว่าเดือนนี้ดาวเนี้ยเดินไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าต้องระวังคนลัคนาราศีนู้นนี้ต้องระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะปริมก็จะมีการอัปเดตนะคะในทุกเดือนเลยเดือนละครั้ง2ครั้งนะคะ3ครั้งว่าไปนะคะโดยคุณสามารถนะคะเข้ามาแอดไลน์เป็นเพื่อนกับปริมได้เลยนะคะทางช่องนี้เลยค่ะ ปริมนะคะ .อวตารค่ะ เป็นบ้านเขียวนะคะ และทุกคนสามารถรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ได้ฟรีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ กดติดตามช่องของปริมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์สิ่งดีงามให้กำลังใจนะคะ และอย่าลืมส่งหัวใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้ปริมเป็นกำลังใจให้ปริมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ